สวัสดีครับพบกับผม Tunsingle กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง YouTube กันดีกว่า YouTube นะครับผม YouTube วันนี้ก็พูดถึงเรื่อง YouTube ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนไหนที่อยากทำ YouTube ที่อยากทำ YouTube แล้วคนดูเยอะๆเนี่ย ในความคิดของผมนะ ในความคิดของผม ผมคิดว่าถ้าคุณอยากจะทำ YouTube เนี่ยนะ ถ้าคุณอยากจะทำ YouTube หรือทำช่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ YouTube เนี่ย ผมคิดว่านะ ถ้าอยากให้คนมาดูเยอะๆในความคิดของผมนะ ผมคิดว่าน่าจะทำแบบนี้ แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ผมว่ามันน่าจะดีในความคิดผม ผมว่าคนที่อยากจะทำอันดับแรกคือ ต้องไปศึกษามาก่อนว่า ถ้าคุณอยากทำในประเทศไทยเฉยๆนะ คุณต้องการทำแค่ในประเทศไทยเฉยๆ หรือคุณไม่อยากดังไปแบบทั่วโลกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องการดัง คุณต้องการในช่องคุณดังเฉพาะในประเทศไทยเฉยๆ หรืออาจจะมีบ้างที่แบบคนอื่นเข้ามาดูเนี่ย คุณต้องไปศึกษามาก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเขารีวิวอะไรกันเขาแคสเกมอะไรกัน ใช่ ถ้าคุณไปดูมาแล้วเนี่ยว่าอ๋อเขารีวิวอันนี้กันเยอะเขาแคสเกมอันนี้กันเยอะ คุณไม่ต้องทำคุณไม่ต้องทำและคุณไม่ต้อง cast คุณต้องไปเจาะกลุ่มเป้าหมายที่แบบอะไรก็ตามที่เขาไม่ค่อยทำและเขาไม่ค่อย cast กัน ใช่ เช่นเกมอะไรก็ตามที่คุณไปดูของทุกนัก caster ดังๆเลยเนี่ยที่แบบเขา cast กันนะใช่ ที่เขา cast กันนะ พอคุณไปดูมาครบ แต่แล้วใช่ไหมคุณเห็นว่าช่องนี้ก็ cast เกมนี้ช่องนั้นก็ cast เกมนี้ช่องนี้ก็ cast เกมนี้ คุณก็ cast เกมที่ช่องพวกเหล่านั้นเขาไม่ได้ cast หรือคุณไปรีวิวของอะไรก็ตาม ที่มันไม่เคยรีวิวเป็นแบบเป็นภาษาไทยอ่ะใช่อะไรอะไรก็ตาม ใช่ อะไรก็ตามที่มันไม่เคยมีรีวิวในแบบที่เป็นแบบภาษาไทยหรือไม่ก็เจาะกลุ่มเกมที่คุณจะรีวิวไปแบบแต่ละเกมที่คุณอยากจะรีวิว เช่น ผมยกตัวอย่าง เช่นแบบที่เขามารีวิวเกมเศรษฐีเขาก็ยังรีวิวเกมเศรษฐีอยู่ คนก็ยังเข้ามากดดูอยู่ ถ้าคุณไปรีวิวเกมอะไรก็ได้ที่มันมีคนเล่นเยอะๆ แล้วมันไม่ค่อยมีคนมารีวิวอ่ะ ใช่ แล้วก็ เกมอะไรก็ได้ที่มันแบบมีคนมาเล่นเยอะๆแต่มันไม่มีใครรีวิวคุณก็มารีวิวผมเชื่อว่า น่าจะมีไม่มากก็ไม่น้อยที่คนจะเข้ามาดูถึงแม้ ในความคิดของผมนะถึงแม้คุณจะพูดไม่รู้เรื่องก็ตามหรือพูดตะกุกตะกะหรือพูดอะไรก็ตาม คนก็น่าจะ ทนฟังคุณได้เพราะมันไม่มี creator ไหนเข้ามารีวิวไงใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะใช่ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นในความคิดผมนะความคิดคนอื่นคิดยังไงคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะในความคิดของผม แต่ก็มีอีกอย่างนึงถ้าเกิดคุณอยู่ต่างประเทศใช่ไหม สมมติว่าคุณอยู่ประเทศอังกฤษอ่ะ สมมติคุณอยู่ประเทศอังกฤษแล้วคุณอยากจะเจาะ คุณเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษแล้วคุณอยากเจาะกลุ่มแบบแฟนคลับเฉพาะคนไทยใช่ไหม คุณรีวิวของอะไรก็ได้ที่มันประเทศไทยที่มันไม่มีอ่ะใช่ ประเทศไทยที่มันไม่มีขายอ่ะใช่แล้วคุณก็เอามารีวิวแล้วถ้าใครสนใจก็ให้ติดต่อซื้อขายผ่านทางคุณไปเลยใช่ ผมว่าแบบนี้ก็น่าจะได้นะใช่คุณก็ได้มีแบบ รายได้แบบ เหมือนกันนอกจากจะได้ทาง แบบ YouTube แล้วคุณก็จะได้แบบเป็นของคุณเหมือนกันใช่ก็คิดค่าจัดส่งพอดีเท่าไหร่ ใช่ บางคนถึงแม้มันจะอยากได้ก็ บางคนถึงแบบในประเทศไทยแบบ เขาแบบไม่มีขายบางคนแบบเขาอยากได้เขาก็ยังไง ถุยไอ้สัตว์พูดไปมาทำไมเนี่ยคือแบบจะพูดหมายความว่า บางคนแบบเขาโคตรอยากได้แต่เขาแบบสั่งทางเว็บไม่เป็นเลยใช่ทางเว็บแบบที่มันขายอ่ะใช่ บางคนเขาก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณทำให้แบบพวกแฟนคลับหรือ คนที่เข้ามาดูแบบเขามั่นใจอ่ะคุณก็สามารถ ขายของได้เลยเว้ยแบบเป็นธุรกิจออนไลน์ของคุณไปเลยใช่ รีวิวและขายของอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะได้นะ ในความคิดของผมนะ ในความคิดของผม ผมว่ามันน่าจะได้นะ ก็ นี่คือการที่แบบสำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะผมคิดว่ามันน่าวิธีของผม มันน่าจะได้ผลนะคุณต้องไปศึกษาก่อนว่าเขาเคสอะไรทำอะไรกันใช่ ต้องดูนะแต่คุณต้องมีเวลา คุณต้องทุ่มเทเวลา จริงๆนะถ้าคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะถ้าคุณรักในด้านนี้คุณต้องทุ่มเทจริงๆคุณต้องดูให้หมด ทุกช่องที่อยู่ในประเทศไทยแล้วคุณต้องดูให้หมดทุกเกมแบบดูบันพานนะดูชื่อเกมบันพานนะ คือบางไม่ใช่บางช่องคือมันจะทุกช่องอยู่แล้วใช่ไหมที่มันแบบจะเขียนว่าเกมนี้ มันมีกี่ EP แล้วก็มันจะเขียนว่าเกมนี้ชื่อว่าอะไรอะไร คุณก็เข้าไปดูตรงนั้นมันก็เรียกอะไรไม่รู้ใช่ คุณเข้าไปดูตรงนั้นอ่ะใช่ได้ดูว่าอ๋อ creator นี้ยังไม่ cast เดียว creator นี้ cast แล้วคุณก็อย่าไป cast มัน ใช่ คือคุณไม่ต้องไปแบบ cast มันคุณต้องหาของที่ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีช่องไหนก็เคย cast มาก่อน เจาะกลุ่มตลาดแล้วคุณก็จะแบบ ทำในสิ่งนั้นไปเลย หรือทำในเกมเกมนั้นไปเลย ใช่ เดี๋ยวนี้เกมก็ออกมาเยอะแยะมากมาย เกมตั้ง เอาเกมมือถือก็ได้ เอาเกมออนไลน์มือถือออกมาเยอะแยะมากมาย ใช่เกมออนไลน์มือถือ แล้วเดี๋ยวนี้มันอัปเดตกันทุกทุกวี่ทุกวันน่ะ เกมบางเกมแล้วคุณก็รีวิวไปสิ ใช่ รีวิวไปสิเผลอๆนะ เผลอๆนะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าแรกที่แบบรีวิวแล้วคนมาสนใจเยอะ อาจจะมีช่องอื่น ที่แบบเออเห็นแบบคุณรีวิว แล้วคนเข้ามาดูเยอะ แล้วช่องอื่นก็อาจจะรีวิวตามก็ได้ใช่ คุณลองแบบหาแบบหาเกมหรือหา gadget อะไรที่มันเจ๋งๆ เอามารีวิวได้ รีวิวแอปก็ได้ใช่ถ้าผมในความคิดผมนะ ใช่ รีวิวแนะนำแอปนู้นแอปนี้แอปนั้น ใช่ รวบรวมประจำสัปดาห์ว่าสัปดาห์นี้เขาฮิตแอปนี้แล้วคุณก็รีวิวไปหรือรีวิวแอปเฉพาะแอปนั้นไปเลยก็ได้ ว่าแอปนี้ที่คุณโหลดมาเขาพัฒนาหรืออัปเดตอะไรไปอย่างไร เพื่อให้เป็นทางเลือก สำหรับคนที่เขา อยากจะโหลดแอปนั้น แต่เขาไม่มีความมั่นใจ หรือคนที่มีโทรศัพท์ที่ตัวเครื่องมันน้อย และเขาก็ไม่อยากลบ คือเขาเสียดาย ใช่ คุณก็ทำไปสิ ผมว่ามันน่าจะดีนะ ใช่ อันดับแรกเลย ที่ผมคิดเอาไว้ว่า หนึ่งต้องศึกษาก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ย เขาไม่เคยรีวิว หรือเขาไม่เคย cast เกมอะไรมาก่อน แล้วคุณเป็นเจ้าแรกที่แบบทำมันขึ้นมา ถ้าคุณอยากให้คนดูเยอะๆนะ ผมคิดว่าถ้าคุณอยากได้ยอด subscribe คุณเยอะ หรืออยากให้ยอดวิวคุณเยอะ คุณต้องทำ รีวิวรีวิวอะไรก็ได้ หรือ cast อะไรก็ได้ที่คุณเป็นเจ้าแรก ของประเทศไทย ที่คุณรีวิวแบบมันไม่มี cast คนอื่น cast แบบ caster คนอื่นแบบว่าเขาแบบ cast เกมกันนะ ใช่หรือแบบช่องอื่นคือเขามารีวิวอ่ะ ใช่ ผมว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าแรกเนี่ย แล้วคุณเอามาลงในช่องของคุณ หรือคุณเอามาแบบ รีวิวในช่องของคุณเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีคนติดตามนะ เอาเป็นว่าฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะ ก็แค่ มาพูดในความคิดของผมให้ฟังเฉยๆนะ ใช่ มาพูดในความคิดของผมให้ฟังเฉยๆ ถ้าเกิดผมพูดไปแล้วมันเสียงตะกุกตะกะ หรือมันเหมือนโดนตัดคลิปเหมือนโดนแบบมันรวบคำแบบมันคือการหายเนี่ยเป็นเพราะแอปอัดนะ ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยแอปเนี่ยที่ผมอัดด้วยนะเดี๋ยวนี่แอปนี้ ถ้าเกิดมันไม่เป็นก็ดี แต่ถ้ามันเป็นก็เป็นเพราะแอปนะ ผม Tunsingle ต้องลาไปก่อนลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม bye